ที่มาดูเรื่องของแรงงานต่างด้าวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของโควิด สิบเก้า การที่เราจะเดินทางเข้าออกประเทศนั้นก็ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่เหมือนกัน กระทรวงแรงงานเขาก็มีการเปิดเผยค่ะว่าทางครม.เขาเห็นชอบมาตรการพิเศษที่จะบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวให้อยู่แล้วก็ทำงานในไทยต่อจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า เลยเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า และรอกสองด้วยนะคะ ทางด้านของนายสุชาติพรชัยวิเศษกุลอธิบดีกรมการจัดหางานหรือว่ากกจ.ก็เปิดเผยนะคะว่าทางครม.เนี่ยเขาเห็นชอบ แนวทางการบริหารจัดการการทำงานของแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาลาวแล้วก็เมียนมาภายหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้แรงงานต่างด้าวสี่กลุ่มที่เคยมีใบอนุญาตทำงานแต่ว่าการอนุญาตก็สิ้นสุดแล้วก็ไม่สามารถเดินทางกลับออกไปนอกราชอาณาจักรเนื่องจากมาตรการปิดจุดผ่านแดนเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ให้สามารถอยู่ในราชอาณาจักรได้เป็นการชั่วคราวแล้วก็ให้ทำงานได้เป็นกรณีพิเศษนั่นเองแต่ว่าก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนแล้วก็ระยะเวลาที่กำหนดค่ะ แม้ว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในไทยก็จะดูคลี่คลายลงไปแล้วนะคะแต่ว่าคาดว่าแนวโน้มการแพร่ระบาดก็จะยังคงอยู่ต่อเนื่องไปอีกช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็มีหลายภาคส่วนเขาก็ให้ข้อสังเกตว่าการอนุญาตให้นำแรงงานต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรไทยก็อาจจะเป็นความเสี่ยงในการแพร่เชื้อในระลอกที่สองเราก็เฝ้าระวังกันอยู่ ถึงแม้ว่าภาครัฐเนี่ยเขาจะกำหนดมาตรการในการคัดกรองกักตัวตรวจสอบแต่ว่าการนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาในจ้างก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงค่ะแล้วก็ทำให้การนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในราชอาณาจักรไทยทำได้ยากประกอบกับก็ยังมีแรงงานต่างด้าวส่วนหนึ่งที่เดิมได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรแล้วก็ได้รับอนุญาตให้ทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร แล้วก็การอนุญาตให้ทำงานสิ้นสุดที่ยังคงอยู่ในประเทศแล้วก็นายจ้างก็มีความประสงค์จะจ้างงานก็ให้สามารถทำงานได้ก็มายื่นขอใบอนุญาตทำงานตามขั้นตอนที่กำหนดกับกรมการจัดหางานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของนายจ้างสถานประกอบการแรงงานต่างด้าวแล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จากการที่นำคนต่างด้าวรายใหม่เข้ามาเนื่องจากว่าระยะหลังค่ะปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากต่างประเทศที่ตามที่เรารายงานกันอยู่นะคะกระทรวงแรงงานเขาก็เลยเสนอแนวทางการดำเนินการนี้ให้ครม.พิจารณาส่วนกรมการจัดหางานเองเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญนะคะกับการที่จะปฏิบัติตามมาตรการป้องกันแล้วก็ยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศ แล้วก็การแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานของสถานประกอบการที่จำเป็นต้องใช้แรงงานต่างด้าวซึ่งที่ผ่านมาก็ประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดแล้วก็ต่อเนื่องซึ่งเงื่อนไขการได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรแล้วก็การได้รับอนุญาตให้ทำงานเป็นกรณีพิเศษนี้ก็จะสิ้นสุดนะคะเมื่อระยะเวลาการอนุญาตสิ้นสุดแรงงานต่างด้าวก็เดินทางออกนอกราชอาณาจักรหรือเป็นโรคที่ห้ามคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรแล้วก็ทำงานนั่นเองค่ะนี่ก็ต้องว่ากันต่อไปนี่ก็เป็นแนวคิดจากครม.นะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ